ตอนนี้ทำการขึ้นฐานครับ นครสามนานะครับ
ทีมงานนครสามนาบ่
ครับผม เออเบิ้งหางเอาเองนะครับนครสามนา แต่ว่าหางแดง แดงฟ้านะครับต้องเบิ้งว่า สีเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เอกลักษณ์ของเพิ่นเลยบ่นี่หางนี่
ครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ของทีมงานครับ มื้อนี้ก็ นี่ครับมาพอกันคือเก่า
ครับผมสวัสดีครับ
กับน้องชายครับจ่าเอกหนุ่มภูธรครับ ช่อง YouTube ฟังยูทูบศรีอุดม
อันนี้ขอฝากขอฝนของแท้นะครับ
แม่นเป็นการจุดถวายตะปูครับ กับคนอีสานเฮาเนาะ
ครับ
เป็นความเชื่อช่วง
เอาขึ้นฐานครับพี่น้อง
ช่วงฤดูกาลครับ
เดี๋ยวรอมัด
การขอฟ้าขอฝน
มัดหางก่อนแป๊บนึงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วสิได้พาพี่น้องไปชมนะครับ เอานครสามนาครับพร้อมที่จะขึ้นแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับพี่น้อง ล่อไฟครับล่อไฟจากเครื่องปั่นไฟครับ พร้อมแล้วนะครับ เหลือแต่กรรมการนับครับ ขอฟ้าขอฝนครับ ได้เลยเนาะเอาระบอกครับ พร้อม นครสามนาสามสองหนึ่งครับ ไปไป ไปครับไป ไป ไปครับไปไปครับไป ไปลูกไป แม่เห็นครับเข้าฟ้าแล้ว โอ้ที่รี่เลยครับที่รี่เลยครับนครสามหน้าครับ โอ้ กรูพุ่นครับจุกกลูเลยครับพี่น้อง โอ้นะฮะ ไปไปลูกไป ยังไปต่อครับ โอ้ยข้อปานี่ครับพี่น้อง คักขนาดครับ ปาด ยังม่วนอยู่ข้างบนครับ ตอนนี้ฝายังบังอยู่ครับ ฝ้าบังครับ อ่าหมดควนแล้วครับพี่น้อง รอสักครู่นะครับรอสักครู่เด้อ เดี๋ยวออกมาแล้วสิทำการค้นหานะครับ มีกล้องหลายตัวนะฮะ มีกล้องหลายตัวนะครับ เดี๋ยวไปตามหา กล้องก่อนนะครับ องศาแหงนข้อตั้งครับพี่น้อง
สามร้อยจังผ่าน
ทดสี่ร้อยก็ได้ครับ ร้อยแปดสิบผ่านไปครับ นาสิลงห่านนี่แหละนะครับนาสิลงห่านนี่ ร้อยแปดสิบผ่านไป
แต่สามร้อยก็ยังบ่ได้พออยู่
นางงามขึ้นเตียงครับงามแห้งครับ องศาแหงนข้อตั้งเลย
เอาโพแล้วครับโพแล้ว ว่า ดีป่ะครับ โพแล้วก็สี่แล้วครับ
เขาสี่ครับ เดี๋ยวเด้อ ทางไหนนอกบ้านนี่
เห็นอยู่บ่กล้องจับได้อยู่
บ่บ่บ่
โอ้นั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบ่ นั่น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 กำลังลอยเมฆขาวๆกำลังสิถึงเมฆสีฟ้านั่น ลอยอยู่ลอยอยู่ลอยอยู่ ลอยอยู่นั่น นั่นนั่นนั่นกำลังสิฮอดยอดไม้นี่กำลังสิฮอดยอดไม้นี่ นี่ครับอยู่ที่ปลายยอดอยู่ค่า
บังไฟจมครับพี่น้อง
อีกยี่สิบวิ อะไรเวลา นับเลยนี่เลี้ยวรอด
ลงไปแล้วครับรับไปใหม่ไปแล้ว
นี่นี่นี่รอดไม้ลงมาแล้ว
รอดใหม่ลงไปแล้วครับ
นั่นลงไปแล้วลงไปแล้วนี่มองไปใต้ต้นผ้านี่ นั่นนี่ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงแล้ว รอเวลา ไหนครับ อะไรวะ อ่ะลงแล้วตักขึ้นเลย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เดี๋ยว
บ่ได้จับคือกันครับ เห็นแล้วลงแล้ว
สามสองห้าครับเวลาสามร้อยยี่สิบห้าวินาทีนะครับ
สามร้อยยี่สิบห้า
เจ้าครับ เจ้าสะอาดครับ